พี่นุ้ยจะไม่อยากกุ้งครับนี่เขาเตรียมกุ้งไว้แล้วแล้วก็ล้างไว้ สิ่งก็เป็นเรียบร้อย
ครับมื้อนี้พี่นนท์ได้กุ้งกุลาดำมาครับ ตัวใหญ่ใหญ่ครับ ใหญ่อีหลีครับ ครับ
สดๆน่ะ
นี่สดมากครับใหญ่ครับ เบิ้งมือเด้อล่ะครับ นี่เด้อให้เบิ้งนี่เบิ่งมือนี่
อุ้ย
โอ้พี่นนท์หนัก พี่นนท์หนักปะครับ
ว่านาง
นี่กุ้งกุลาดำใหญ่ครับ อ่าครับเอาวางไว้ลูกมันหนัก เอากุ้งกุลาดำใหญ่จ้ะนะ วันนี้เฮาก็สิมาย่างกุ้ง ช่วงเที่ยง ตัวใหญ่จ้ะเป็นตะกินแซ่บ จ้ะ เอานี่เฮาไปย่างกันเลยจ้ะ อ่าเฮาก็มาย่างกันเลยจ้ะ นี่ เพิ่งเอาขึ้นเตาเตาถ่านอ่าพี่นนท์เป็นคนย่างค่ะมื้อนี้ พี่นนท์ อากาศร้อนหนาบูดแน่มื้อนี้ จ้ะ อะไรเด้อ เดี๋ยวจ้ะ ย่างกุ้ง กุ้งกุลาดำ สองโลกว่าจ้ะเนี่ย อ่ากุ้งกำลังได้ที่จ้ะกำลังหอมหอม เป็นตาแซ่บแห้งจ้ะ กุ้งกุลาดำใหญ่ สวัสดีค่ะ
ครับ
สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นค่ะมื้อนี้พอกับแม่หนึ่งกับน้องนนท์ครับ มื้อนี้อ่าน้องนนท์สิพามากินอ่า กุ้งกุลาดำย่างค่ะ
อันนี้แก้ไปแล้ว
ตัวใหญ่ค่ะ อันนี้อ่ะ
อันนี้กุ้งตัวบักใหญ่เลยครับ
ตัวใหญ่ค่ะตัวใหญ่จ้ะ
อู้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่แห้งค่ะ
ครับแกะออกก่อน โอ้ยจะกินโรเดอร์แม่จะกินโรเดอร์
อ่ะหิวเหรอพี่นนท์หิวเหรอว่าจะกินโหลดค่ะเป็นอันนี้เพิ่ง ใหญ่อีหลีเด้อค่ะเอา
บื้ย
เต็มไหมเต็มมือเลยค่ะนี่
อันอัน
เดี๋ยวเด้อเอาให้เบิ่งก่อนนะ
กัน
จ้ะเฮ้ย นี่
อันนี้หัวใหญ่กว่าครับอัน
นี่ใหญ่แห้งจ้ะ
อันนี้หัวใหญ่กว่า
อ่ะ เอามามามากินน้ำกันเลยจ้ะ
เบิ้ ลตัวใหญ่กว่าครับ
เฮ้ยอ่ะ พี่นนท์กินอันนี้เลี่ยงทางก้นมันออกบ่แม่นเลี่ยงทางหัวมัน อ่ะ
เดี๋ยวทางหัวมันออกก่อน
กินกะ มามามากินน้ำกันจ้ะ
เดี๋ยวทางก้นมันออกนำ
อ่ะพี่นนท์แกเป็นอยู่บ่ลูก
เอ๊ะบัน ก็ใช้ตาแต่ ก็ตรงหนาตรงหัวหลัง
กินได้บ่ลูก
ค่ะ
อันนี้แม่แกะให้ครับนี่เด้อนะพี่นนท์แกะจังสีเด้อครับ
แค่ลง
ครับเดี๋ยวแม่แกะให้เบิ่ง
แล้วลูกจะกินข้าวปก
กินคำใหญ่ๆบ่ครับ
เราจะกิน
ของลูกบ่ต้องกินน้ำจิ้มเด้อมันเผ็ด
เฮ้ย โอ้ ไป จะเสียบ
เป็นตาแซ่บแท้นะโอ้ยเนื้อแน่นเนื้อแน่นครับอ่ะพี่นนท์อ่ะ
อะไรนี่บ่
ครับ อ่ะกินกับพี่นนท์ครับ
อืมเสียบฮะ
แซ่บแห้งบ่ครับ
เป็นกุ้งทะเลสด
ครับ กุ้งกุลาดำครับ
ดู
กุ้งกุลาดำ
อืม อืม
อากาศกะ
อากาศ
กำลังร้อนอ้าวทีมเสน่ห์ลูกเออ
เขียวกับกุ้ง
ว้าว
อืม
กินหลายๆเด้อ
ปฏิเสธที่นู้ แม่เอามีนมา
ครับ บ่ได้มีดบ่ต้องใส่มีดจ้ากัดกินเลยลูก มันออกแล้วนี่
ทุกจะให้นั่นนี่ออกอ่ะ
นี่จ้ะ
ไม่ต้องดึง
ไปกินกุ้งนำกันจ้ะย่างกุ้ง นี่จ้ะมา
แม่แม่เอาช้อนมาให้แม่ช้อน
อ่ะ
แม่ช้อนเอา
เอาได้แม่กินกัน อ่ะกินอยู่อ่ะ
เอา
อ่ามาจ้าย่างกุ้งแซ่บๆนำกันจ้ะ
แม่ทำงานอันนี้เสียให้ดูที่หนัง
หืม ครับ ข้าวหอมโปรดจ้ะ อืม อืม กินน้ำครับ มาจ้ะ
แม่กินเอาไป
ว่ามันเลยครับยังไงจะกิน
ลูกจิ้มให้แม่ก็สั่น
อืม
โอ
เดี๋ยวแม่เอาก่อนอืม
้
ก่อนมาค่ะ
เจ้า
เนื้อแน่นแน่นจ้ะมาเลยมากินนำกันเด้อแซ่บๆ
แล้วลูก แล้วลูกจิ้มให้แม่
อืม อ่ะ ครับ
แม่แม่แม่เอาไป
อืม ว่ามันแก้แม่ยังไม่มาเบิดอืม
บอกอ๋อ
ใช่กันทำมาหากินอยู่กับแม่
เอาว่าไงดี จะดู
มีที่นนเพิ่นเรียกร้องเพิ่นอยากถ่ายคลิปเดี๋ยวก็เลยพาเพิ่นเฮ็ด มาจ้ากินย่างกุ้งแซ่บๆนำกันจ้ามาเด้อ แซ่บจ้ะ แซ่บดีจ้ะ เนื้อแน่นแน่นจ้ะ อืม เนื้อแน่นแซ่บ
แม่บ่มีหยัง แม่ เดี๋ยวบ่
แซ่บแซ่บ มาแซ่บๆมันกันเลยจ้ะ ผู้อยากกุ้งไปละ ตามภาษาเล็กหน่อย อืม แซ่บ ผักชีหอมจ้ะ
โอ้มามากันยังว่า
ค่ะ
ขอบ่มา
อืม อ่ะจ้ะ แซ่บ อืม ทั้งกินทั้งแซ่บจ้ะ จำได้ประเด็นเผ็ด มาแซ่บๆนำกันจ้ะ
โอ้ก็จะเผ็ดอีกละ
อื ม ปรุงแล้ว
แล้วพี่นั่นก็จะกินไปอยู่ไอพี่นั่นจะกินอยู่ครับแม่
ครับ โอเคมาเลยครับ อืม มาจ้ะ ย่างกุ้งนำกันจ้ะ อืมง่ายอย่างนี้จ้ะ อืม แห้งแห้ง อืม
เอาเชือกกันมา
อืม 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 ย่างกุ้งนำกันจ้า อืม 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 แซ่บจ้ะ อืม น่าจ้ะ อืม อืม แซ่บ
ยายหนุ่ม ยายหนุ่มไปใส่มาแม่ ไม่เคยไปหาเห็น
ครับ
ยายหนุ่มไปใส่มา
ผู้สองย่างผ่านลูกชายเพิ่นเอิ้นถามจ้ะ อืมครับ เนื้อแน่นเบิดทุกตัวจ้ะ คุ้มราคาฮะ แซ่บแซ่บ พี่น้องกินกับแม่อีกบ่ครับ
เราจะไปส่งรถมือขึ้นนี่
ครับครับ
ขึ้นนี่
มาจ้ะแซ่บๆนำกัน แซ่บค่ะ ของแซ่บนำผู้มักเด้อจ้ะเด้อ มักแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นกินนั่นล่ะจ้ะ แซ่บ อืม
บุญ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 
จ้ะ มาจ้ะ
นั่นนั่นนั่น นั่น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 
เสียงอุตส่าห์ครับตัว แซ่บจ้ะ มา เต็มปากเต็มคำอีหลีจ้ะ หนาบ้าง จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามสบายสบายสไตล์หนึ่งด้วยค่ะ สบายสบายสไตล์หนึ่งต้นค่ะ กับพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะแม่ลูกสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยจ้า จึงเจอกันคลิปใหม่จ้า